ฉะนั้นท่านบอกว่าอยากมีความสุขนะ ออกจากการเปรียบเทียบซะ เมื่อเราออกจากโลกของการเปรียบเทียบ เราก็ไม่ต้องฟูไม่ต้องฟุบตามการเปรียบเทียบของเรา นี่คือขั้นที่สองแล้วก็ขั้นที่สามอย่าแบกคำพูดของคนอื่นนะลูก ใครจะพูดถึงเราอะไรยังไงก็ตามอย่าไปแคร์ให้มาก นะถ้าเราแบกลมปากของคนอื่นเราต้องใช้ชีวิตตามที่คนอื่นพูดอย่างนั้นอย่างนี้ผมบนหัวเราคนอื่นบอกว่าดีเราถึงจะมีความสุขในคิ้วบนหัวเราเขียนอย่างนี้พอเพื่อนบอกว่าเขียนได้สวยเราถึงจะมีความสุขแต่งตัวอย่างนี้เพื่อนบอกว่าดูดีจังเลย คือทุกอย่างเนี่ยมันเอาปากคนอื่นมาเป็นไม้บรรทัดชีวิตตัวเองหมดเลย คนที่ไม่ค่อยมีความสุขคือคนที่ ใช้ดวงตาของคนอื่นมาสวมแทนเสื้อผ้าอาภรณ์ คือคนที่ใช้ปากของคนอื่นมาเป็นมาตรฐานในการใช้ชีวิตของตัวเองฉะนั้นอยากมีความสุขอย่าเอาลมปากของคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐานในการใช้ชีวิตของตัวเองจงเป็นตัวของตัวเองใครก็ตามเป็นตัวของตัวเองคนนั้นจะเป็น